สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอุบลวรรณ แสงทองสมานศิลป์ ผู้อำนวยการโรงเรียนแสนชื่นปานนุกูล สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขต 2 โรงเรียนแสนชื่นปานุกูล เป็นสถานศึกษาขนาดเล็ก เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นปฐมวัยจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 38 คน เป็นโรงเรียนที่อยู่ในชนบท ชุมชนโดยรอบฐานะยากจน ประกอบอาชีพทำสวน ปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์ ฉะนั้นทางโรงเรียนเล็งเห็นว่าการฝึกทักษะอาชีพให้กับนักเรียนเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง เพราะนักเรียนสามารถนำทักษะและความรู้ไปใช้ในการประกอบอาชีพได้ จึงจัดทำหลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ เรื่องการเพาะเห็ดนางฟ้า และจัดกิจกรรมชุมนุมการเพาะเห็ดนางฟ้า มุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ทักษะและเจตคติที่ดีจำเป็นต่อการดำรงชีวิต และการทำงานในอนาคต โดยมีเป้าหมายหลักคือ พัฒนาทักษะพื้นฐาน เช่น การคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหา การทำงานร่วมกัน การสื่อสาร และการนำเสนอฝึกปฏิบัติจริง ผ่านกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จากประสบการณ์ตรง เชื่อมโยงทฤษฎีกับการปฏิบัติ ทำให้ผู้เรียนเข้าใจความรู้ทางวิชาการและนำไปประยุกต์ใช้ได้จริง ทำให้นักเรียนมีความสุขในการเรียนรู้เพิ่มมากขึ้น ตอบสนองนโยบายเรียนดีมีความสุข ข้าพเจ้าจึงนำเสนอผลงานนวัตกรรมเรื่องการส่งเสริมทักษะอาชีพการเพาะเห็ดนางฟ้า โดยได้นำเห็ดนางฟ้ามาแปรรูปเป็นข้าวเกรียบเห็ดนางฟ้าภายใต้แบรนด์ว่า นางฟ้าแสนชื่น
สวัสดีครับ วันนี้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนแสนชื่นปานุกูลจะมานำเสนอวิธีการทำข้าวเกรียบเห็ดนางฟ้า ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ ส่วนผสมมีดังนี้ค่ะ เห็ดนางฟ้า พริกไทย แป้งมัน น้ำตาล เกลือ ผงปรุงรส และ ซีอิ๊วขาวค่ะ
ขั้นตอนที่ 1 ต้มเห็ดนางฟ้าให้สุก ใช้เวลาประมาณ 3 นาที
ขั้นตอนที่ 2 ตักเห็ดขึ้นมาพักให้เย็น และนำไปปั่นให้ละเอียด หลังจากที่เห็ดเย็นแล้ว นำเห็ดไปปั่นให้ละเอียด
ขั้นตอนที่ 3 เทส่วนผสมทั้งหมดเข้าด้วยกัน
ขั้นตอนที่ 4 นำแป้งมาปั้นเป็นแท่ง แล้วจากนั้นนำไปนึ่ง ใช้เวลาประมาณ 40 นาที นำไปนึ่งได้เลยครับ
ขั้นตอนที่ 5 นำแป้งที่สุกแล้วไปแช่ตู้เย็น 1 คืน
ขั้นตอนที่ 6 หลังจากแช่ตู้เย็นไว้ 1 คืน และนำมาหั่นเป็นชิ้นบางๆ และนำไปตากแดดถึงวันที่
คะ ได้กี่ถุงคะ
ถุงละเท่าไหร่คะ